สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเกม Minecraft PE on Chainsawman EP ที่ 7 เป็นการเดินทางที่ เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรมากนั่นเองนะผมอาจจะมีเพิ่มเติมมา มากเล็กน้อยบรรยากาศตอนนี้คือ สุดๆเลยนั่นเองนะผมก็ EP นี้เราก็จะมากลับบ้านกัน ใช่ฮะ เนื่องจากเรามีเบสแท่งเบสอะ พอสมควรแล้ว นะผม แป๊บนึงนะ เอ คงไม่ใช่ชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหม ทุกคน คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาเล่นเว้ย ผมรู้ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่ง <coughs> ใช่ฮะ add-on น่าจะมีปัญหา ผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาตรงจุดไหนคือน้องปจิตะยังมีอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีปัญหาตรงส่วนไหนที่ทำให้ ตัวฝั่งของไอ้เรื่องตรงเนี้ย มันบั๊กหรือมันไฟล์เสียตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน นั่นเองนะผมก็เลยมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ การเดินชีวิตรอดมา 61 วันผมไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดตรงนี้ไหมเพราะว่า โดยรวมนะคือ เรามีน้องโปจิตะไงคือเราสามารถเป็นเชนซอแมนได้ แต่ว่า ถ้าเรามีแค่น้องโปจิตะก็เหมือนกับว่าเราชีวิตรอดปกตินั่นแหละไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ part กันก่อนที่เราแปลงร่างได้มันก็เหมือนไม่มีอะไร เหมือนแบบ เฉยๆว่างั้นครับผม อันนี้เก็บมาก่อน part ที่แล้วไปหาข้อมูลมา ตกลงมีประโยชน์ นี้ด้วย คือเรามีอยู่2ตัวเลือกนะผมก็คือถ้าหากเราทำได้เราก็ทำไป เราก็ทำไปต่อแต่อีกตัวเลือกหนึ่งอะ ถ้าหากเราแก้ไขไม่ได้แล้วอะคือแก้ไขไม่ได้จริงๆคือ มีอยู่2 ช้อยตัวเลือกนะผมให้เลือกก็คือ พอแค่นี้กับไปต่อนะผม คือผมไม่อยากจบซีรีส์นี้เลยอะคือซีรีส์นี้มัน ก็ไป นานเหมือนกันนะผมชอบมากเลยกับซีรีส์นี้ ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะผมกับซีรีส์ของที่มี add-on ของน้องโปจิตะนั่นเองนะผม ไม่ว่ากันว่าสุดท้ายแล้ว เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะผมก็ ถ้าเราไปต่อมันจะมีแค่น้องโปจิตะที่ ใช่มีแค่น้องโปจิตะแล้วซีรีส์จะเปลี่ยนเป็น เอาชีวิตรอด Minecraft PE โปจิตะ <laughs> Minecraft เอาชีวิตรอดกับน้องโปจิตะ นั่นเองนะผมมีแค่นั้นเลยเพราะ เรามีน้องโปจิตะเหลือคนเดียวนะฮะส่วนตรงนี้ก็ เป็นเสีย เราจะเสียไอคอนไป1ไอคอนนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ที่จะเป็นในอนาคตนะผมถ้าผมแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วผมไปต่อ คือผมอาจจะพูดสับสนไปบ้างนะผมเพราะว่าผมไม่ได้เรียบเรียงข้อมูลอะไรมา คือผมไม่ได้ เรียบเรียงอะไรมาเลยคือด้นสดไปเลยนะผมอาจจะพูดเรื่อยๆเปื่อยเรื่อยเปื่อยอาจจะมีตัดเป็นช่วงเป็นช่วงนะผม อะ น้องหมา มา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  เฮ้ยกระดูกเหลือตัวลูกด้วย สวยมามามา โอเคทุกคน เรามีอะไรบ้างนะมีน้องแก้วแก้วแล้วก็มีโปจิตะแล้วก็ตอนนี้มีน้องหมา2ตัว กับ ใช่ น้องหมา1กับแม่หมากับลูกหมาอีก1นะผม นั่นเองนะผม EP นี้คือคึกครื้น แต่ก็เรื่อยเปื่อย นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็กลัวอย่างเดียวนะฮะหลงทาง ใช่ผมลืมจดพิกัดมาทุกคนตอนเนี้ยตอนที่ผมอ่านอยู่เนี่ยผมลืมจดพิกัดมาและ เอาไงดีวะ ไปดูก่อนไหม ไปทางแบบนี้เลยเตือนความจำตัวเองด้วย โอ้สวัสดีน้องหมา ตัวนี้สุดเคย ตรงไหนวะแป๊บนึงนะทุกคนผมหลงทาง อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงทุกคนประตูที่ผมเจอเมื่อตอนเนี้ย part ที่แล้วที่ผมขึ้น insert ให้อ่ะ นี่ไง โอ้นี่อยู่นี่ไงอยู่นี่เอง อะไรเนี่ยแล้วตอนแรกหาไม่เจอ วัดแต่อีหยังโอเคแล้ว part ที่แล้วตอนที่ทุกคนอาจจะเห็นผมตี มอนนี่คือ มันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคือไม่ได้คลิกเมาส์อ่ะคือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ่มสัมผัสของคีย์บอร์ดอ่ะมันคล้ายๆเมาส์อ่ะมือผมเผลอไปแตะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเผลอไปตี จ้ะ ตรงนี้เป็นเขา ไม่ใช่เรา อะไรเนี่ย เศร้าเฉย เจอพ่อแล้ว พ่อจ๋า ติดไหม เฮ้ย เดี๋ยว ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาทำไมเลือดลดอ่ะ แต่ว่าแบบ เฮ้ย แม่พ่อเอ้ยแม่ไม่ใช่พ่อแม่ลูกพ่อพ่อแม่ลูกเฮ้ย แจม ผมได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้ แล้วผมกำลังหลงทางด้วยครับ ภูเขาตรงนี้น่าจะใช่หรือมั้งที่เราเจอลาวา ใช่ไหม เอ๊ะตรงไหนอ่ะ โอ้ยโทษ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  โอ้ยทำไมวิวน่ากลัวจัง อุ้ยเชี่ย ทุกคน เดี๋ยวมาแล้วผมไปจดพิกัดมาแล้วพิกัดที่ผมทายจะเป็นพิกัดแถวนี้28 74 693แล้วก็พิกัดบ้านแถวบ้านผมก็จะเป็น1ลบ48 74แล้วก็ลบ102ถ้าพูดจริงนะผมก็ <laughs> ผมไม่อยากเสียน้องอ่ะ คือตอนนี้หาทางไปเอาของให้ได้ก่อนพอของเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน นะผม it's my home go to home is my home พิกัด ไม่ใช่ตรงนี้พิกัดจะเป็น28โอ้โหโคตรไกลเลย28กับ6 6กว่า600กว่า600กว่า เดี๋ยวว่าอีกทีเดี๋ยวขอเฉียงเดี๋ยวผมขอเฉียงไปเลยดีกว่า ตอนนี้พิกัดเดี๋ยวก็โอ้โห โอ้ my god โอ้เจอช้างแป๊บนึงทุกคน ขอแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวเราไว้ ทุกคนไม่ต้องห่วง EP หน้า มีแน่นอน EP หน้าเราจะมาลงไอ้เหมืองนี่กัน เอามาดีน้องหมา โอ้ my god โอ้ my god ขนลุกเลย ทำอย่างใหญ่เลยทุกคนโอ้น้องไปตาสวัสดีจ้า โอเคเฮ้ย พิกัดเลยหรือยัง อยู่ที่28อ่ะฮะเลยมาแล้วเลยมาแล้ว28 28 28โอ้โหแถวนี้คือแบบ สุดๆเลย เดี๋ยวเราพอถึงเราพิกัดโอ้โหอะไรนะ แทบไม่ค่อยเจอตอนเล่นปกติแทบไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้เลย อันนี้คือน่าจะเป็นพิกัดที่แบบโอ้โหเละเทะมาก คือ เป็นดินแยก เขาเรียกว่า โยกย้าย สายสะโพกนะฮะ ก็ถึงละก็ถึงพิกัดที่เราตามหาละ อีก200ทุกคนอีก200 200 200ยังไง อ้าย น่าใช่ด้วย อันนั้นเป็นทางที่เป็น อุ้ย เกือบตาย ใช่ตรงนั้นนะตรงนั้นทุกคนแล้วก็ทางนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านทางนี้เลยเพราะว่า ผมพอจำทางได้ละ เฮ้ยน้องหมา โอ้ my god น้องหมายังมีชีวิตอยู่ ผมกลับเลยได้ปะ นี่ผมได้น้องหมาเนี่ยผมกลับเลยได้ปะแต่แบบ มันก็เสียดายของว่ะ ไปไปไปลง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  อย่าค้าง รอบนี้ผมขออนุญาต เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ เล่นแบบนี้ไปก่อน โอเคนะผมอาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยก็เถอะแต่ว่า นั่นแหละดูไปก่อนนะอาจจะมีเสียงคลิกบ้างนะผมไม่ค่อยถูกกับน้ำเลยนะ ไอตอนแรกที่ผมตายเพราะว่าผมตายก็เพราะน้ำนี่แหละ พอรอบสองอีกก็น้ำอีกแล้วผมไม่รู้เป็นอะไรกับน้ำในเกม Minecraft แล้วตอนนี้ คือ มันต้องหลุดอ่ะมันหลุดช่วงตอนที่ผมอยู่บนพื้นไม่ได้มันต้องหลุดตอนที่ผมอยู่ในน้ำอ่ะแล้วพอตอนเข้าเกมอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรไงดีนะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า พอมันเข้าเกมอ่ะทุกคนน่าจะเคยเป็นนะว่าพอคุณหลุดอ่ะหลุดในช่วงจังหวะที่ไม่ดีอ่ะแล้วคุณเข้าเกมมาอีกทีอ่ะมันจะมีช่วง เหมือนอารมณ์เหมือน cooldown อ่ะต้องรอหลุดเข้าเกมอีกสักแป๊บนึงแต่ว่าตัวเกมมัน run ไปแล้วอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ นะครับผมตอนนี้ผมว่าผม control มือดีกว่า พักคีย์บอร์ดกับเมาส์ไปก่อน EP นี้จริงจังเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้ว EP นี้ผมว่าผมไม่ได้ เอาเฮแล้วอ่ะผมเอาเครียดเลย แต่ก็นะ ในเกมคือตอนนี้คือเหมือนผมโดนแกล้งอยู่เลยเหมือนชีวิตจริงที่ว่าบางครั้งเราก็ พยายามเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็ นั่นแหละทุกคน เหมือนโดนแกล้งนั่นแหละผมเหมือนเราพยายามเต็มที่แล้วแต่วันนี้ไงเหมือนเราโดนแกล้งอ่ะ ใช่ ไว้เลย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  บ่อน้ำ คงไม่หลุดใช่บอ ไม่หลุดใช่ไหมโอเคครับผมขอบคุณครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังหนึ่งนะผมเพราะว่า ชีวิตเดียวแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่ดิเดี๋ยวไว้ใจดวงเดียวแล้ว โอ้ยน้องหมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับบ้านกัน น่ารักตามโมตามมีเลยเชียว โอ้นี่ไง โอ้ยถึงบ้านถึงสักที ในที่สุด ขอยืนแล้วก่อนไม่ไหว ไอ้ยา แป๊บนึงนะน้องหมาเดี๋ยวขอจัดเรียงของก่อนแป๊บนึง ใส่รองเท้ามาเลย อ๋อผมเพิ่งมานึกออกชุดเกราะเราสามารถลด damage จากการโจมตีได้นี่หว่า ใส่มาเลย ไปกัน ออกผจญภัยคอยมีเพื่อนพากันไปอย่างโลกกว้างไกลส่วนนั้นคือแจ็คและฟินเพื่อนเคียงข้าง ผจญภัย พิกัดบ้านเราจะอยู่ตรงที่ ชิบหายเลยเราต้องไปทางนู้นดีกว่า ผมว่าผมสร้างเรือดีกว่า น่าจะ work กว่านะ แต่น้องหมาตามไม่ได้อ่ะน้องหมาก็ได้ตัวเดียวอ่ะ น้องที่เรา อดทน warp ไปก่อนนะ ชิ เฮ้ยน้องไม่อาย โอ้ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง ไปน้องไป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 ขึ้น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  โอ้ย ไปเลยน้อง โอ้ขอโทษนะน้องคือระบบเกมมี น้องวาร์ปได้ คือผมจะรีบหาน้องกลับบ้านไปฮิวเลือดโดยหน้าบัดนาวเลย ถึงผมจะไม่รู้แล้วก็ว่าตอนแรกว่าผมเรียกน้องว่าตอนไหนตัวผู้ตัวเมีย เฮ้ยไม่เอานะ น้องไม่ตามมาเหรอ น้องหมาไม่ได้หรอ อุ้ยน้อง ขึ้นไปทำไมลูก ถ้าบนพื้นน้องน่าจะวาร์ปตามมาทันอยู่แล้วใช่ไหม วาร์ปขึ้นมาวาร์ปขึ้นมาเร็วหนูวาร์ปขึ้นมา หมดยังหมดยัง โอเค เดี๋ยวต้องไปหาเนื้อให้ น้องด้วยว่ะ ระหว่างนี้ก็กินไปหิวไปเรื่อยๆโอเค ตอนนี้ขอบาย โอเคบ้านเราอยู่แถวๆนี้แหละ ที่เราก็เดินเฉียงไปทางนู้น อ๋อเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้น skeleton น้องน้อง เฮ้ย เกือบแล้วไงน้อง ไปเดี๋ยวเราตรงนี้ยาวเลย ยังไงพิกัดเราอยู่แถวๆ100 กว่า ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความหวังหรือเปล่าความหวังหรือเปล่าหรือเป็นแค่ลาวา ลาวาจ้ะ น้องแกะ ไหนน้องคนไหนเลือดน้อย กินก่อน โอ้เพิ่มมา2เองเหรอไอ้ยาทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเลยดิ ชี้ไปทางนู้นให้มันได้องศา เจอท็อตแล้ว ท็อต ท็อต อ๋อ โอ้ น้ำตาจะไหลว่ะ เฮียโคตรคิดถึงเลย เฮียบ้านที่สงบสุข โอ้สวนก็ โคตรคิดถึงอ่ะ มาน้องๆน้องหมาเข้าบ้านก่อน โอเคเหลือลูกหมาอีกตัวนึง เฮ้ย เราเข้าบ้านก่อน ไม่เข้าแม่งว้ามาเลยมาในเกมนี่ยอดจริงๆนกแก้ว แก้วฟังพ่อนะลูก พ่อหลอนเสียง creeper มาสักพักใหญ่ให้พ่อได้พักเถอะ โอเค โอเคเก่งมาก วันนี้น้องโบจิตะคิดถึงคิดถึง คิดถึงเรามากเลย โอ้ยน้องหมาอย่าไปเบียดเบียน นั่งนั่งนี่นั่งนี่อีกสองตัวว่าไง นั่งไว้ก่อนนั่งนอนลูก เดี๋ยวไปทำที่ให้ ยังมีเนื้อซอมบี้อยู่ เอาให้น้องได้ โอ้เพิ่มเยอะกว่าอีก โอเคเรียบร้อย ครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ คือตอนแรกมันจะมีน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แหละแต่ว่า สุดท้ายคือวุ่นๆกับการกลับบ้าน กับการกลับบ้านในเกม Minecraft ครับ คลิปนี้ก็พักเพียงเท่านี้แหละคือ เต็มที่แล้วผมเหนื่อยมากคือไม่ไหวแล้วนะผมส่วน EP หน้ามีแน่นอนนะผมตอนต้นคลิปอาจจะพูดไว้แบบนั้นนั่นแหละแต่ว่า EP หน้ามีแน่นอน แต่ผมขอพักก่อน <laughs> นะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมไม่ว่าจะจบหรือไม่จบก็ตามนะผมก็แค่เข้ามาดูแค่นั้นผมก็เองก็ขอบคุณ มากๆแล้วนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม Thanks for watching. See you next video. Bye bye.
Can you hear it? The song of bell hits me like when I see the shining stars.